ก่อนที่เราจะไปติดตามฟังสาระเรื่องราวต่างๆในวันอาทิตย์นี้นะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณมายังพี่น้องเกษตรกรในหลายๆท่านเลยที่ได้ไปร่วมกิจกรรมในงานขายของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีเราเริ่มต้นตั้งแต่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงมาต่อการขายของร้านพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนแล้วก็มาที่ธนาทรัพย์มะขามก็เรียกว่างานของเราอบอุ่นนะครับได้รับการ ตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดี ในส่วนของ ชัยพฤกษ์เกษตรบริษัทที่ได้มาร่วมกิจกรรมและในส่วนของผมเองก็ต้องฝากกราบขอบคุณมายังพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าในส่วนของเดือนมิถุนายน ในเดือนมิถุนายนนั้นก็จะมีอีก2สาขานะครับที่จะเป็นการจัดงานเพื่อที่จะให้รายการพิเศษกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มีการ ลดแลกแจกแถมมีการลุ้นรางวัลใหญ่วันที่12และ13มิถุนายนก็จะเป็นที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to Drive to เนี่ยจะเป็นวันพุธที่12และพฤหัสที่13มิถุนายน จากนั้นก็จะไปต่อกันนะครับกับงานขายของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเราใช้ชื่องานว่าชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลในวันอังคารที่18และพุธ19มิถุนายน จะเป็น2สาขานะครับในเดือนมิถุนายนส่วนพี่น้องเกษตรกรดูเดือเขตพื้นที่โป่งน้ำร้อนนะครับสอยดาวชัยพฤกษ์ทับไซก็จะมีการจัดงานเช่นเดียวกันนะครับแต่จะไปอยู่ในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าฤดูกาลการผลิตของเราแม้จะอยู่ในจังหวัดเดียวกันเราก็จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ พื้นฐานหลักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของอากาศก็จะทำให้ฤดูกาลนั้นแตกต่างกันเล็กน้อยก็ย้ำกันนะครับว่าเดือนมิถุนายนนี้วันพุธที่12และพฤหัสที่13มิถุนายนเราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to และวันอังคารที่18และพุธ19มิถุนายนเราพบกันที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปากคุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบิน นวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียม ไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ซึ่งในส่วนของ ที่ผ่านมานะครับในการจัดงานขายของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรในเดือนพฤษภาคมนี้ผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสพบปะพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ก็มีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังหลายเรื่องนะครับประเด็นนั้นคงนำเอาทั้ง ความสามารถการที่พี่น้องเกษตรกรเป็นนักต่อสู้สู้จนกระทั่งเราก็ประสบความสำเร็จในด้านของผลผลิตในด้านของการตลาด และก็ในบางส่วนพี่น้องเกษตรกรเองก็ประสบกับความเสียหายพอสมควรทีเดียวจากกรณีที่ผลผลิตนั้น สูญหายไป จากการอะไรจากการไม่ออกดอก จากการที่เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศผลผลิตลดร่วง และ จาก น้ำหนักที่สูญหาย จากอุณหภูมิและความร้อนที่สูงนี่เป็นประเด็นเลยนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้มาได้แล้วก็ถือว่ายังมี ความโชคดี คือถ้าหากว่าสภาวะอากาศเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็เชื่อว่าไม้ผลของเราในภาคตะวันออกหลายพื้นที่ก็คงล้มหายตายจากไปเยอะทีเดียว แต่เนื่องจากเราอยู่ในลักษณะภูมิศาสตร์ภูมิประเทศที่เหมาะสม มีบารมีแห่งองค์พระเจ้าตากสินมหาราชคอยปกป้องคุ้มครองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมากมายคือวัดในจันทบุรีนี่มากที่สุดน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับอาจจะเป็นพลังอาจจะเป็นความเชื่ออาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ก็เลยทำให้เราผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ พี่นักกรหลายท่านครับเป็นนักต่อสู้ มีกำลังใจ บางส่วนครับผมมีโอกาสพบกับบางท่านที่ประสบความสำเร็จก็ดีใจ บางท่านก็ อาจจะ ไม่มีกำลังใจอันเนื่องมาจาก ไม้ผลนั้น ต้อง ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่เราพยายามอยากจะฝากเล่าสู่ตรงนี้ก็คือว่า หลักการสำคัญที่ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ถามต่อไปก็คือ มันจะแล้งเหมือนปีนี้ไหม คำตอบครับ ผมคงไม่ได้ไปตอบด้วยตัวเองนะครับแต่จากการรวบรวมฐานข้อมูลต่างๆจากประสบการณ์ทั้งด้านวิทยาศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญและก็ด้านโหราศาสตร์เราพอจะบอกได้ครับว่า ในปีการผลิตหน้านั้นเนี่ยถามว่าน้ำขาดแคลนไหมขาดครับ เอ้าทำไมล่ะก็ในเมื่อภาวะอากาศมันเป็นลานีญา พี่น้องเกษตรกรครับ การขาดแคลนตรงนี้เนี่ยอันเนื่องมาจากเราไม่มีการพัฒนาแหล่งน้ำ ที่จะเก็บกักไว้แต่เรากลับมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไป นี่คือสาเหตุหลักเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอัตราการใช้น้ำของเรายังคงสูงเหมือนเดิมแต่เราไม่ได้เก็บกักตุนน้ำเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเตรียมวางแผนอะไรน้ำคือหัวใจเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งที่สำคัญ สรุปก็คือปีหน้า ฤดูกาลหน้า น้ำยังคงขาดแคลนเหมือนเดิมแต่ จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าอุณหภูมิความร้อนของ อากาศเนี่ยจะไม่ทะลุ 40 องศา ซึ่งนั่นหมายความว่าอุณหภูมิที่ทะลุ 40 องศาทำอะไรให้มีผลกระทบกับไม้ผลของเราอย่างเช่นกรณีทุเรียนสุกแก่เร็วเมื่อสุกแก่เร็วแต่คุณภาพเนื้อไม่ได้สีไม่เข้าน้ำหนักไม่ได้น้ำหนักสูญหายลักษณะทุเรียนเป็นทรงผอมพูนไม่เบ่ง นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าในปีการผลิตหน้าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่ค่อยมีถ้า เรามีแหล่งน้ำเพียงพอปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไป ในส่วนของ หลายท่านที่ได้ติดตาม ในรายการของเราผมก็ต้องขอบคุณเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเวลาที่เราจัดงานเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่มา บางครั้งผมอาจจะจำท่านได้บางครั้งอาจจะจำไม่ได้แต่ก็เป็นผู้ที่ติดตามรายการก็จะมาแจ้งว่าโอ้ฟังรายการหมอทุเรียนทุกวันนะครับ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยผมอยากจะฝากต่อแล้วก็ ให้ท่านเห็นอีกเรื่องหนึ่งคือ ฤดูการผลิตหน้า ทำไม หมอทุเรียนถึงบอกว่าทุเรียนจะออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยาก นี่เป็นประเด็นคำถามที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ คำถามคือทำไมหรือเหตุผลอะไร พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าเราไปติดตามดูเรื่องราวสำคัญที่ พี่น้องเกษตรกรได้รับข่าวสาร นั่นก็คือ ในเมื่อกรมอุตุนิยมวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาก็ระบุแล้วนะครับว่า ปีนี้ ฤดูกาลหน้าเนี่ย ภาวะมวลอากาศเย็น จะมีกำลังแรงลงมาเร็วกว่านั่นคือเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนทุเรียนก็ต้องออกดอกได้เร็วสิหมอทุเรียน พี่น้องเกษตรกรถ้าฟังลงไปในลึกๆท่านจะพบครับว่าจริงๆแล้ว เป็นการพยากรณ์เฉพาะส่วนของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นหมายความว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแหล่งปลูกทุเรียนทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ลาวลงมาเลยเขาอาจจะออกดอกได้เร็วกว่าภาคตะวันออก นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองครับที่เราต้องจับ จุดไว้ก็คือฤดูการผลิต ของทุเรียนภาคใต้ ในปีการผลิตหน้า ฝนภาคใต้จะเริ่มหมดที่กลางเดือนมกราคม ก็แสดงว่าฤดูการผลิตของทุเรียนภาคใต้จะช้าออกไป ดังนั้น เราอยู่ภาคตะวันออกจะอยู่ตรงกลาง เป็นแรงกระเพื่อมครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านเตรียมต้นทุเรียนพร้อม ใบแก่ตัน การสะสมความสมบูรณ์ดี ท่านอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ การออกดอกในรุ่นแรกหรือนอกฤดูได้ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าพลาดในช่วง ปลายตุลาต้นพฤศจิกาไปแล้ว เราก็จะพบกับฝนตลอด ฝนตกเล็กน้อยฝนตกความชื้นสูงต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนธันวาคม แสดงว่าเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนครับ นี่คือเหตุผลสำคัญก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มา ให้ท่านเห็นภาพว่า ฤดูกาลตรงนี้เนี่ย จึงยืนยันได้ในลักษณะออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยาก ถ้าเราไปดูด้านของโหราศาสตร์ ปีนี้ เป็นปีที่ เขาพยากรณ์ไว้ว่าน้ำน้อยนะครับ ก็คือ ปริมาณน้ำเนี่ย ไม่มาก แต่ ตัวที่จะเป็นตัวพยากรณ์ได้ดี ก็คือในด้านของนาคที่ปล่อยน้ำเนี่ยทั้งหมด7ตัว คำว่า7ตัวไม่ได้ปล่อยน้ำมากนะครับแต่เป็นการให้น้ำยืดเยื้อเรื้อรังไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเดือนตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาไป กลางเดือนกรกฎาตกหนักสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พฤศจิกาเนี่ยยังมีฝนอยู่เลยอาจจะไปถึงต้นธันวา นี่คือเหตุผลสำคัญในด้านของโหราศาสตร์ที่จะบอกให้เรารู้ว่าภาคตะวันออกเรา ยังมีสภาวะการแตกใบอ่อนอยู่ เมื่อแตกใบอ่อนก็เป็นหลักทฤษฎี Sink and Source มีใบอ่อน ทุเรียนก็จะออกดอกไม่ได้ อันนี้เป็นทฤษฎีของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี บางท่านอาจจะใช้ใน ตัว CN ratio ฝนตกก็ไนโตรเจนมาก ก็จะออกดอกไม่ได้ ในด้านของทฤษฎีของต่างประเทศเขาก็ใช้ฮอร์โมนไซโตไคนิน กับจิบเบอเรลลินถ้าจิบเบอเรลลินสูง การแตกใบอ่อนเกิดขึ้น ทุเรียนก็ออกดอกไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นจึงเป็นการประสานกันในด้านของวิทยาศาสตร์ เทคนิคการจัดการและก็วิทยาศาสตร์ ก็จะยืนยันตรงนี้ พิธีกรที่เป็นกลุ่มผู้ที่ตั้งเป้าที่จะทำการผลิตทุเรียน ให้เร็วนอกฤดูหรือหัวธรรมชาติ จับประเด็นตรงนี้ให้ดีครับท่านมีโอกาสแน่นอนถ้าท่านจัดวงจรใบได้คือให้ใบ เพสลาติดแก่ ในเดือนตุลา และ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนต้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย อาจจะฝนน้อยลง มีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นลงมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นี่เป็นประเด็นที่เราจับจุดได้เฉพาะภาคตะวันออกแต่ว่ามันมีข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาคาดการณ์ว่าจะหนาวหนัก หนาวมากด้วยอิทธิพลปีใดก็ตามที่มันมีฝนตกชุกเป็นลานีญา ถ้าฝนตกชุกหนักฝนตกมาก แสดงว่าปีนั้นเนี่ยมันจะมีอิทธิพลของความหนาวเย็นที่มากขึ้น ประเด็นตรงนี้จึงอยากจะ นำเรียนครับว่าถึงแม้ว่าในส่วนของบางพื้นที่ที่อาจจะออกดอกเร็วแต่จะมาได้รับผลกระทบจาก กระแสลมแรงอุณหภูมิที่หนาวเย็นก็อาจจะเกิด ก่อความเสียหายได้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือลมหนาวนั่นแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยากยกตัวอย่างเช่นทุเรียนปักช่องโคราช พอได้ลมหนาวก็ออกดอกพอลมหนาวมาหนักๆใบหาย พอใบหายไปจากกระแสลมว่าวลมแรง ดอกก็ร่วงหล่นตาม นั่นเป็นประเด็นที่เป็นความเสียหายในแหล่งพื้นที่นี้เราก็เลยต้องเอามาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพ ทีนี้ จากในส่วนของประเด็นตรงนี้ผมเองนั้น ก็เอามาเล่าให้ฟังแต่มันยังมีเรื่องราวต่อเนื่องครับก็คือว่าแล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะถามต่อไปว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย หมอจะให้ผมเตรียมตัวยังไง ผมก็สรุปให้ฟังว่าจากงานศึกษาวิจัยจากการที่เราติดตามข้อมูลเราจัดเก็บข้อมูลประสบการณ์ 3-40 ปีรวมถึงปีที่ผ่านมาเราตอบได้เลยครับว่า ทิศทางแนวทางที่เราจะแก้ไขก็คือการเติมความสมบูรณ์ของใบ ทำใบให้มากที่สุด และที่สำคัญนะครับ เราจะต้องป้องกันไม่ให้ทุเรียนแตกใบอ่อน ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมีลมเดี๋ยวมีหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวมีความร้อนมีความชื้นสูงวิธีการที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องไปเสียต้นทุนเพราะว่าในโลกของสื่อโซเชียลในโลกกระแสของเพื่อนชาวสวนในโลกปัจจุบันเนี่ยมักจะให้พี่น้องเกษตรกรเอาปัจจัยไปพ่นใบ กดใบคุมใบ นั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ใบนั้นเสื่อมสภาพเร็ว อะไรก็ตามครับที่เราใช้ปัจจัยไปเชิงบังคับเนี่ยใบเขาจะเสื่อมสภาพดังนั้นเรามาใช้สูตรสำเร็จ ที่ผมเองนั้นเรียนรู้มาจากผู้มีความรู้จากผู้อาวุโส เราใช้ทฤษฎีหลักก็คือเอาใบอ่อนเอาแขนงถ่วงใบ ดังนั้นจึงอยากจะฝากว่าถ้าท่านต้องการให้ท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะต้องเก็บแขนงไว้ จนกว่าแขนงจะแก่ แขนง จะเป็นส่วนที่ป้องกันทุเรียนไม่ให้แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน แล้วแขนงเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงพลังงานจากใบที่ผลิตลงมาท้องกิ่งเพื่อการออกดอก แต่ว่าบางท่านก็บอกว่า ผมใช้สูตรนี้แหละผมก็ได้ดีเลย แต่บางครั้งเนี่ยมันหนาไปเราจะเอาออกซะบ้างได้ไหม คือผมได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนๆนี้บอกว่าถ้าเราลองมองดูครับว่ากิ่งเนี่ยยาว4เมตร นะครับเราอาจจะเอาตัวที่มันหนาแน่นมากภายในเนี่ยจากลำต้นออกไปได้สัก1ส่วนจาก3ส่วน ก็เหลือไว้2ส่วน ตอบอย่างนี้ผมเชื่อว่าท่านเข้าใจจากต้นออกไป1ส่วนแล้วก็แต่งแขนงออกเหลือ2ส่วนไว้ อย่างนี้ได้ครับแต่ถ้ามันไม่หนาแน่นมันไม่มากมายอะไรนักเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้จนกระทั่งแขนงแก่ พอแขนงแก่ ถึงสภาวะเดือนพฤศจิกายนทุเรียนเริ่มเป็นใบแก่ยอดดำชี้ชันตั้งเหยียดตรงตั้งแต่เช้าถึงเย็น เราจะเห็นการวางไข่ของดอก เมื่อนั้นเราก็ยังไม่ตัดนะครับเพราะถ้าตัดแขนงเมื่อไหร่ดอกหดหายทันที เราก็เข้าสู่ขบวนการชักนำให้ดอกจนกระทั่งดอกอยู่ในระยะ เหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อน เราจึงจะเข้าไปทำการจัดการตัดแขนงร่วมกับการตัดแต่งดอกในครั้งเดียวกัน มีหลายแปลงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยืนยันตรงนี้ได้ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เป็นคำตอบที่ผมได้อธิบายกับพี่นักกรที่ได้มาร่วมงานคือท่านไม่ได้ร่วมงานก็จะได้มีโอกาสฟังตรงนี้ด้วย นี่เป็นเทคนิคสำคัญนะครับที่เราสามารถจะนำมาใช้ได้ และในส่วนผมเองก็ยืนยันว่า ทั้งหมดเป็นไปในหลัก ทฤษฎีในด้านของวิชาการเทคนิคการจัดการและก็ประสบการณ์ ประเด็นถัดมา เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือกรณีของ การตลาด หลายท่านครับไปวิตกกังวลกับในส่วนของ การตลาดจากประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียง พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ก็อย่าไป เอาใจใส่อะไรไปอย่าไปฟังอะไรกันมากมายนักแต่การติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่ดี ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในโครงสร้างหลัก เราทราบดีครับว่าประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงนั้นเขา มีอัตราการขยายพื้นที่มีการผลิตทุเรียนมีเป็นนโยบายของรัฐไม่ว่าทุ่งนาอะไรก็ปลูกทุเรียนกันหมด ก็ปลูกไปครับเพราะเราไปห้ามเขาไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะจับจุดได้ก็คือว่า เราอยู่ในเขตพื้นที่ลักษณะของภูมิประเทศที่เหมาะสม การผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ เป็นเรื่องสำคัญ ในกลไกการตลาด เราไปห้ามเขาไม่ได้แน่นอนแต่เราสามารถที่จะทำทุเรียนของเรา ให้เป็นประเด็นคุณภาพประเด็นคุณภาพเป็นเรื่องการตลาดเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องทำทุเรียนให้เก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนา เมษาแล้วก็มาถึงกลางพฤษภา ในช่วงของกลางพฤษภาเนี่ยมาอาจจะมีผลกระทบบ้างในช่วงต้นเดือนถึงปลายเดือนซึ่งแต่ละปีก็จะแตกต่างกันอันนี้คือประเด็นที่ เราต้องมองในแนวการผลิต เพราะ จากกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วนี่นะครับ ที่ประเทศจีนหรือตลาดปลายทางของเราจะเริ่มมี อุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นช่วงฤดูร้อน คุณภาพของทุเรียนนั้นอาจจะเริ่มเสียหาย นี่เป็นหลักการที่อยากจะฝากไว้เป็นมุมมองหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูต่อในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของคุณภาพนั้นก็พูดกันมาทุกปีแล้วครับเอากันเป็นว่า ทุเรียนของเราที่จะเก็บเกี่ยว กรอบแข็งเหลืองหวานมัน ก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ตลาดปลายทางเป็นที่ยอมรับ ประการต่อมา ในส่วนของ ผลกระทบด้านราคาในตลาดปลายทางมีแน่นอนครับคือทุเรียนเนี่ยราคาถูกเข้ามาขาย ผู้ซื้อก็ต้องไปซื้อทุเรียนราคาถูก อันนั้นคือกลุ่มแนวคิดหนึ่ง ก็ย่อมมีอิทธิพลที่จะดึงให้ราคาทุเรียนของเรานั้นอ่อนตัวลง มันเป็นหลักธรรมดา ทีนี้ประเด็นที่หลายท่านถามว่าแล้วมันจะมีผลกระทบรุนแรงมากขนาดไหนอย่างไรเรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้หรอกครับแต่ว่าก็ประมาณการได้ผมมีเรื่องที่อยากจะสรุปให้ฟังแค่ประเด็นว่า ปัจจุบัน ในการทำทุเรียนของเราเนี่ยเราจะมีส่วนของอุตสาหกรรมเกษตร นั่นก็คือทุเรียนแช่แข็งทุเรียนแช่แข็งทั้งลูกทุเรียนแช่แข็งเป็นพลูทุเรียนแช่แข็งเฉพาะเนื้อการส่งทุเรียนไปแปรรูปอันนี้จะเป็นตลาดรองรับสมัยที่ผมเองทำงานในด้านของราชการทำห้องเย็นเนี่ยต้นทุนทุเรียนอยู่แค่30 บาท ปัจจุบัน ตลาดทุเรียนนี้เจริญเติบโตแต่ละวัตถุดิบไม่มี ก็กลายเป็นทุเรียนที่แช่แข็งเนี่ยก็สูงขึ้นไปเป็น40 50 60 70ปีนี้ทุเรียนแช่แข็งซื้อกันที่กิโลละ 70-80 บาทนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าราคาทุเรียนในอนาคตถ้าทุเรียนสดอ่อนตัวลงทุเรียนแช่แข็งก็จะมาช้อนรับยังไงยังไงเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรง ราคาที่อยู่ได้ เพียงแต่เราก็จะต้องมาดูในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ต้นทุนการผลิตเท่านั้นครับ เลือกดูเวลาของเราหมดครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ